นี่ปุ๊บถ้าเราเขาถามว่าเรามั่นใจไหมที่เราจะเริ่มนี้เราก็กดไปเลยครับตกลงครับผู้ชมนี่ครับก็หมุนที่แรกจะเริ่มที่9เพชรคุณผู้ชมก็ หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขาย ID เกมไอเทมโค้ดเกมบัตร Garena Shell บัตรเติมเกมออนไลน์และบริการสุ่มของรางวัลต่างๆผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับขั้นเทพไม่โกงไม่เกรียน 100% นะครับสุ่มง่ายได้ของดีลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วท่านผู้ชมเย้นี่ไปหนึ่งหมัดท่านผู้ชมครับก็วันนี้นะ Free Fire อัปเดตเข้าใหม่นะครับมีร้านค้าโมโคเข้ามานี่เลยร้านค้าโมโคอีสปอร์ตชม มีชุดแต่งงานมาด้วยท่านผู้ชมชุดเจ้าสาวกับชุด ตอน เวดดิ้งอินเลิฟ ท่านผู้ชมครับก็ หลักๆผมน่าจะเล็งชุดผู้ชายนะเพราะว่า จริงๆผมก็อยากได้ชุดผู้ชายนะ อยากได้ชุดนี้เหมือนกันนะแต่ก็อยากได้ชุดผู้ชายมากกว่าคุณผู้ชมครับเพราะว่าหัวมันเป็นสีขาวคุณผู้ชมส่วนชุดผู้หญิงนี่จริงๆ คือมันมีแจกฟรีอยู่นะเพราะว่าคือแบบว่าในภารกิจแต่งงานเมื่อครบมันจะได้ชุดผู้หญิงนะแต่ว่าบัตรสร้างบัตรเปลี่ยนชื่อผมก็ไม่อยากได้เหมือนกันผมก็ต้องเลือกอันนี้ไปนะคุณผู้ชมครับ แล้วก็คือ หลักๆอะกิจกรรมมันง่ายๆคุณผู้ชมร้านค้าโมโคเนี่ยเอาให้อินเนอร์ติกดผิดครับคุณผู้ชม รายละเอียดไม่มีก็คือง่ายๆว่าเราเลือกของรางวัลได้ครับว่าเราจะเอาอะไรครับในการหมุนทั้งหมดประมาณ6ครั้ง6รางวัลคุณผู้ชมก็ รางวัลที่1เนี่ยคือรางวัลใหญ่อะคือเราจะเลือกอะไรก็ได้จะเลือกชุด พี่ตูนที่เคยมาแล้วก็ได้หรือว่าจะเลือกเป็นชุดเจ้าบ่าวก็ได้คุณผู้ชมก็แนะนำว่าให้เลือกชุดเจ้าบ่าวดีกว่าเพราะว่าไม่รู้มันแจกหรือไม่ชุดเจ้าบ่าวจะมีแจกหรือเปล่าไม่รู้นะคุณผู้ชมแต่ว่าชุดหัวขาวมันเท่เนาะ ส่วนชุดเจ้าสาวนี่จะไม่เลือกก็ได้ครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีแจกฟรีอยู่แต่ผมจะเลือกเพราะว่าผมไม่อยากได้บัตรสร้างห้อง ส่วนนี้ก็เลือกเป็นท่าเต้นไปคุณผู้ชมส่วนนี้ก็เลือกเป็นตัวอีโว อันนี้ก็ขอเลือกเป็น ตัวปืนแล้วกันคุณผู้ชมครับแล้วก็เลือกเป็นปืนตัวไหนดีอะตัวนี้แล้วกันนะไม่รู้จะเลือกตัวอะไรนะคุณผู้ชม เมื่อเลือกครบนะครับทุกอย่างแล้วให้เรากดยืนยันคุณผู้ชมครับนี่ พอกดนี้ปุ๊บถ้าเราเขาถามว่าเรามั่นใจไหมที่เราจะเริ่มนี้เราก็กดไปเลยครับตกลงครับคุณผู้ชมนี่ครับก็หมุนที่แรกจะเริ่มที่9เพชรคุณผู้ชมก็กิจกรรมนี้ก็ค่อนข้างที่น่าสนใจคุณผู้ชมครับคือที่ผมอยากได้ชุดผู้ชายเพราะว่าชุดผู้หญิงมันมีแจกแล้วเนอะก็เลยว่าเอาชุดผู้ชายดีกว่าเผื่อจะหมุนได้คุณผู้ชมแล้วก็รายละเอียดกิจกรรมนะคุณผู้ชมก็คือกดระยะเวลากิจกรรมเริ่มตั้งแต่5กุมภาถึง11กุมภานะครับคุณผู้ชม เลือกรางวัลที่ท่านต้องการ6ชิ้นจากของรางวัลทั้งหมดแบ่งออกเป็น6ชุดสามารถเลือกได้เพียงชุดละ1รางวัลเท่านั้นเมื่อล็อกอินเสร็จแล้วกดยืนยัน เพื่อไปหน้าถัดไปเมื่อยืนยันของรางวัลจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงของรางวัลได้รางวัล เมื่อเรียกของรางวัลไปแล้วนะครับคุณผู้ชมจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงของรางวัลได้ตลอดระยะเวลากิจกรรม รางวัลทั้งหมดที่ท่านเลือกจะแสดง ให้ท่านหมุนหาโดยเริ่มจาก9 diamond นะผู้ชมและจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ สามารถหมุนหาของรางวัลได้ทั้งหมดที่ท่านต้องการ หากพบปัญหาหรือมีข้อสงสัยติดต่อฝ่ายบริการลูกค้า call center นะผู้ชมระยะเวลาในการหมุนจะสิ้นสุด7วันนะผู้ชมครับโอเคนะกิจกรรมจะอยู่แค่7วันนะครับก็สำหรับชุดย้อมแมวตัวนี้ก็สวยนะชุดผู้หญิงนะ เพราะว่าชุดเดิมมันค่อนข้างจะสว่างไปผมว่าเป็นชุดนี้ก็สวยนะสีขาวเป็นชุดแต่งงานผมสีทองผมว่าสวยงามมากแต่ผมชอบชุดผู้ชายมากกว่าเพราะหัวขาวคุณผู้ชมคือแบบ ทรงผมมันสวยอะคือมันเท่มากคือแบบ อยากได้ชุดผู้ชายคุณผู้ชมเพราะว่าชุดผู้หญิงมีแจกไงก็เลยอยากได้ชุดผู้ชายนะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าหมดนี่เท่าไหร่นะก็ลองหมุนดูก่อนคุณผู้ชม9เพชรจัดไป ถ้าดวงดี9เพชรก็ออกคุณผู้ชมครับจังหวะนี้เอ้ย ออกปืนคุณผู้ชมครับโอ้ยังดีครับ9เพชรได้ปืน ครั้งแรก9เพชรครั้งต่อไป49เพชรคุณผู้ชมครับไม่รู้หมดตู้เท่าไหร่เอ้ยออกตัวปืนอีกแล้วจังหวะนี้งานนี้149เพชรคุณผู้ชม ตัวอีโวไปครับคุณผู้ชมต่อไปก็399คุณผู้ชมคือแบบว่า ราคาจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมครับจนแบบว่า ขึ้นตันนะคุณผู้ชมครับก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนอะ สำหรับชุดเจ้าบ่าวนี้ก็สวยนะคุณผู้ชมครับสวยนะผมชอบตรงที่เป็นหัวขาวนี่แหละไม่รู้จะมีแจกฟรีในอนาคตหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่อยากรอแจกฟรีนะคุณผู้ชมก็สามารถซื้อตรงนี้เลยได้ทั้งเซ็ตเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะสามารถเป็นได้ทั้งเจ้าบ่าวและเป็นได้ทั้งเจ้าสาวเลยคุณผู้ชมแล้วก็มีท่านี้ครับโอ้โหท่าพลังแห่งเงินคุณผู้ชมก็เป็นท่าที่นิยมใช้กันมากคุณผู้ชมก็ค่อนข้างที่จะสวยงามคุณผู้ชมครับสำหรับกิจกรรมนี้ ร้านค้าโมโคคุณผู้ชมอยู่แค่7วันเท่านั้นก็อย่าลืมมาจับจองนะชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันได้คุณผู้ชมครับก็ สวยงามคุณผู้ชมครับบอกเลยแต่ที่ถามว่าเอ้ยพี่ครับแล้วพี่บอกมีแจกมันแจกตรงไหนก็คือประมาณนี้ครับคุณผู้ชมระบบแต่งงานคุณผู้ชมครับกดเข้ามาแล้วกดตรงดูคู่แต่งงานนี่ครับกล่องกันบ้านเนี่ย เมื่อแต่งงานกันไปเอานี้รับได้เลยป่ะหอยังครับคุณผู้ชมเมื่อคู่แต่งงานถึงเลเวล2นะก็จะได้เป็นครับ ป้ายนะครับคู่รักนะครับตัวโก5ใบแล้วก็โทเค็นโทรโข่งคุณผู้ชม แล้วก็เมื่อได้ระดับ3ก็จะได้บัตรเปลี่ยนชื่อคุณผู้ชมไว้เปลี่ยนชื่อเหมือนกันแล้วก็ตั๋ว diamond 5ใบคุณผู้ชมแล้วก็ได้เป็นป้ายสดใสนะคุณผู้ชม เมื่อได้ระดับ4นะครับก็จะได้บัตรสร้างห้อง1ใบนะคุณผู้ชมโทรโข่ง3อัน ตั๋ว diamond 5ใบคุณผู้ชมครับก็คือเหมือนกับว่าคบไปนานนะคุณผู้ชมแล้วก็เมื่อได้ระดับ5นะจะได้ชุดเจ้าสาวคุณผู้ชมนี่ครับเป็นชุดนี้เลย คือแบบ ถึงจะเป็นชุดที่ว่าชุดผีเสื้อที่เอามาย้อมสีแต่ผมว่าสวยนะคือแบบมันผมว่าสีขาวมันแลดูสวยกว่าสีนั้นอะ เป็นชุดที่ดูสวยคุณผู้ชมและอย่างตรงทรงผมเป็นสีทองด้วยคุณผู้ชมค่อนข้างจะสวยงามซึ่ง ใจจริงอยากได้ชุดผู้ชายอะแต่ว่ามันเลือกไม่ได้หรอกมั้งว่าจะเป็นชุดผู้ชายชุดผู้หญิง นะครับคุณผู้ชมก็ชุดผู้ชายมาในกิจกรรมแล้วก็สวยงามคุณผู้ชมครับถ้าได้มาก็แจ่มเหมือนกันเนอะก็ประมาณนั้นคุณผู้ชมส่วนอันนี้ก็คือจะมีการเติมนะคุณผู้ชมเติมหัวใจให้เต็มร้อยคุณผู้ชมผมก็ไม่แน่ใจว่าเติมหัวใจเต็มร้อยคืออะไรนี่กดแสดงคู่รักไปก่อนนะคุณผู้ชม มีปฏิทินคู่รักด้วยมั้งนี่ครับว่าเรา คบกันมากี่วันอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมหรือว่าเติมหัวใจเต็มเป็นการส่งของรางวัลให้ กับคู่รักของเราหรือเปล่าคุณผู้ชมส่งของให้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวลองส่งอะไรไปสักอย่างส่งนี่ไปแล้วกันกล่องนี้ พอดีว่าผมชอบ คู่แต่งงานผมไปไหนเนี่ย ทำไมเจอแต่เพื่อนนะ ไม่เห็นมีคู่แต่งงานเลยครับผู้ชม จริงๆส่งให้คู่แต่งงานมันน่าจะขึ้นคู่แต่งงานกันนะ รักใส่เจียกลองประหลัดไม่มีเจอ เฮ้ย ไม่ใช่ว่าส่งของรางวัลให้คู่แต่งงานได้เหรอ ต้องส่งได้ดิคุณผู้ชมครับทำไมจะส่งไม่ได้นะ ส่งของตืดๆไม่ขึ้นจริงๆคุณผู้ชมครับไม่ขึ้นตรงคู่แต่งงานเลย เมื่อก่อนจะเป็นเพื่อนสนิทอยู่แต่ตอนนี้คือเป็นคู่แต่งงานแล้วไม่ขึ้น เปียวแล้วเราจะส่งให้ยังไงอะ โอเคคุณผู้ชมครับส่งไม่ได้ครับไม่รู้จะส่งยังไงก็ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมสำหรับกิจกรรมนี้ก็ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ส่วนกิจกรรมนี้ก็ ร้านค้าเข้ามาใหม่คุณผู้ชมก็ลองเข้าไปดู ตอนนี้เกมเพิ่งอัปเดตใหม่ก็อาจจะมีบั๊กมีอะไรไม่เสถียรมากก็ต้องทำใจนิดนึงคุณผู้ชมครับต้องรอระบบเข้าที่เข้าทางนะคุณผู้ชมก็ได้ไปลองเล่นกันมายังครับผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า คือพอดีว่าผม ยังเข้าในคอมไม่ได้คุณผู้ชมพอดีว่าในคอมโปรแกรม BlueStacks ค่อนข้างจะเด้งนะครับสำหรับการอัปเดตเข้าใหม่ก็เลยยังไม่ได้ลองเข้าดูคุณผู้ชมก็เดี๋ยว ไว้ผมหาทางแก้ได้แล้วผมก็จะเข้าเล่นดูคุณผู้ชมครับว่าระบบเป็นไงครับแต่ว่าบอกเลยว่าเฮ้ยหน้ากากสวย ค่อนข้างจะโอเคนะคุณผู้ชมครับสำหรับการอัปเดตใหม่แล้วก็ต่อไปนะในเดือนหน้านะครับก็จะมีการนะครับ collab นะครับหรือว่าการ X กับ Free Fire จะ X กับ Attack on Titan นะครับซึ่งเป็นอนิเมะที่โด่งดังมากในตอนนี้นะเนื่องจากว่า มีฉากแอคชั่นแฟนตาซีแล้วค่อนข้างจะ dark นะครับคุณผู้ชมก็ อย่าลืมนะครับเตรียมตังไว้พร้อมคุณผู้ชมว่าได้เสียตังค์แน่นอนคุณผู้ชมครับเมื่อฟรีเอ้ยชุดผู้ชาย เยี่ยมนะคุณผู้ชม ผมว่าท่านผู้ชมต้องสนใจชุดนี้แน่เลยเดี๋ยวไว้ผมก็ไปทำคลิปแยกดีกว่าสำหรับชุดนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มให้ดูคุณผู้ชมว่าสุ่มง่ายไหมก็เป็นว่าคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยไปแล้ว เดี๋ยวไปเคลียร์ชุดผู้ชายต่อ <laughs>